สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากที่เปิดมาบริเวณใกล้ๆแนวรับนะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะคะ ระหว่างวันเนี่ยก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อทยอยเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วงค่ำนะคะ หลังจากที่ทางด้านตลาดหุ้นมีการเปิดตลาดเนี่ยแล้วก็ทางด้านของตลาดหุ้นเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับตัวงบประมาณนะคะ ก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการติดลบไปกว่า สี่ร้อย จุดนะคะ เป็นปัจจัยที่หนุนนะคะ ให้ราคาทองคำมีการขึ้นเทสนะคะ บริเวณแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เหรียญ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุไปได้นะคะ ก็มีการ ย่อตัวกลับลงมาณขณะนี้นะคะ ซึ่งปัจจัยที่เข้ามา กดดันหรือว่าหนุนนะคะ เป็นปัจจัยที่เข้ามาทำให้ราคาทองคำมีการสวิงตัวในกรอบณขณะนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นนะคะ ในส่วนของความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับการพูดคุยเกี่ยวกับงบประมาณของทางด้านสหรัฐที่จะเอามาเยียวยาตัวโควิดนะคะ ซึ่งทางด้านของ คุณแนนซี่เพโลซีนะคะ หลังจากที่ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะคะ คุณสตีเวนมนูชินในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ได้มีการยื่นนะคะ มีการยื่นกำหนดเส้นตายนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้ทางด้านของทำเนียบขาวแล้วก็สภาคองเกรสเตรียมตัวที่จะผ่านร่างนะคะ ตรงนี้แล้วก็เอาออกมาใช้นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของคุณสตีเวนมนูชินนะคะ ได้มีการออกมายอมรับนะคะว่าการที่จะ ให้ผ่านร่างงบประมาณงบประมาณตัวนี้นะคะเป็นไปค่อนข้างยากที่จะออกมาก่อนการเลือกตั้งหรือก่อนวันที่ สาม พฤศจิกาที่จะถึงนี้นะคะ ก็ราวๆ สอง อาทิตย์นั่นเองนะคะ เพราะว่าทั้งทางด้านของทำเนียบขาวนะคะ แล้วก็ทางด้านของสภาคองเกรสเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะตกลงนะคะ เกี่ยวกับปริมาณ เงินที่จะอนุมัติในรอบนี้ได้นะคะ แล้วก็ยังคงมีประเด็นหลายๆ อีกหลายๆประเด็นที่ยังคงขัดแย้งกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่คืบหน้าไปจากเดิมนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแนนซี่เพโลซีเองเนี่ยได้มีการปฏิเสธนะคะ ข้อเสนอนะคะ งบประมาณตรงนี้เนี่ยวงเงินที่ทางด้านของ ฝ่ายรัฐบาลเสนอมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านนะคะ คุณเพโลซีก็บอกว่า ตรงนี้น้อยไปนะคะปัดตกไปขอเสนอที่ สองจุดสอง ล้านล้านนะคะ ก็ตรงนี้ก็ยังคงไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ เราคงต้องรอดูว่า จะสามารถคุยกันหรือว่าขยับนะคะขยับตัวเลขเข้ามาเพื่อที่จะสามารถตกลงกันได้ไหมอันนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำสวิงตัวนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็ช่วงนี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะระหว่างคุณโจไบเดนกับทางด้านของคุณทรัมป์นะคะ นี่ก็เริ่มที่จะเข้มข้นขึ้นมาแล้วก็จะมีการดีเบตกันรอบที่สามนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะโดยที่เป็นช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทยนะคะนี่ก็คงต้องรอดูเพราะว่า ครั้งนี้นะคะอาจจะ เป็นที่สนใจของนักลงทุนนะคะเพราะว่าหัวข้อการดีเบตเนี่ยค่อนข้างสำคัญมีหัวข้อของ การแก้ไขปัญหาโควิดร่วมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นสภาวะผู้นำแล้วก็มี ประเด็นความมั่นคงแห่งชาติตรงนี้ร่วมด้วยก็คงต้องรอดูนะคะว่าการดีเบตรอบนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการสวิงของราคาทองคำหรือไม่นะคะแล้วก็จากโพลนะคะที่สำรวจคะแนนความนิยมเนี่ยตอนนี้เกือบทุกโพลเลยนะคะ ระบุว่าคุณไบเดนนะคะจะชนะ คว้าชัยในการเลือกตั้งรอบนี้เราก็คงต้องรอดูนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไบเดนได้ ได้มาตามโพลจริงๆเนี่ยอันนี้อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำได้นะคะแล้วก็เรามาดู ตัวสุดท้ายนะคะก็คือทางด้านของวัคซีนนะคะวัคซีนของ ตัวโควิดหลังจากที่ทางด้านของบริษัทยาชั้นนำสาม สามบริษัทนะคะได้มีการทดลองในเฟสสามแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้นะคะทางด้านของ Pfizer Incorporated เองเนี่ยได้มีการออกมานะคะ บอกว่าทางบริษัทเนี่ยจะมีการยื่นจดทะเบียนนะคะวัคซีนต้านโควิดต่อสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า เอฟ ดี เอ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะถึงแม้ว่าการทดลองรอบนี้นะคะ จะมีปัญหาต่างๆเนี่ยแต่คาดว่าในช่วงปลายพฤศจิกายนน่าจะทราบผลนะคะทันทีนะคะที่มีข้อมูลยืนยันว่า ผลการทดลองปลอดภัยนะคะแล้วก็อาจจะมีการยื่นทันทีเลยนะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการยื่น มีการยื่นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนั่นหมายความว่า คุณทรัมป์หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการผลักดันนะคะที่จะให้มีการ ทดลองหรือว่าผลออกมาก่อนการเลือกตั้งนั้นก็อาจจะไม่ทันนะคะนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คะแนนนิยมของคุณทรัมป์ลดลงมานั่นเองนะคะแต่นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการจดทะเบียนยาตัวนี้วัคซีนตรงนี้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยก็หมายความว่าสิ้นปีนะคะก่อนสิ้นปีเนี่ยทางด้านของสหรัฐเนี่ย จะมีวัคซีนเข้ามาใช้แล้วก็เริ่มที่จะการบริหารจัดการเกี่ยวกับตัวโควิดก็อาจจะดีขึ้นอันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้เหมือนกันเราคงต้องติดตามด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะมีการประกาศตัวเลขในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะเป็นการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับบ้านนะคะเป็นจำนวนที่อยู่อาศัยที่เริ่มก่อสร้างนะคะตัวเลขเดิมเนี่ยมีการประกาศอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะคะคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์เนี่ยน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำค่ะยังเป็นทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะคะเป็นจำนวนใบขออนุญาตก่อสร้างนะคะตัวเลขเดิมประกาศอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะคะคาดการณ์รอบนี้ก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะถ้าเกิดออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนั่นเองนะคะวันนี้เราคงต้องรอดูนะคะเพราะว่าทุ่มครึ่งเนี่ยคาดการณ์มองลบกับราคาทองคำแต่ยังไงก็ตามคงต้องไปติดตามในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานราคาทองคำพยายามที่จะขึ้นเทสบริเวณแนวต้านแต่ก็ยังไม่สามารถผ่าน หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบแปด เหรียญไปได้นะคะก็เริ่มมีการย่อตัวลงมา วันนี้นะคะอาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ จากการที่มันดีดตัวขึ้นไป ทดสอบแนวต้านวันวานนะครับ แต่มันยังไม่ผ่านแล้วก็ยังไม่มีการเบรกเอาขึ้นไปนะครับ ก็ มองว่ามันอาจจะมีการย่อลงมาเพื่อสะสมกำลัง ครั้งใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้แนะนำว่านักทุนเนี่ยอาจจะไปรอตั้งรับจะดีกว่านะครับ โดยจุดที่ราคาน่าจะลงไปทดสอบนะครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับนะซึ่งซึ่งกรอบดังกล่าวเนี่ย น่าน่าจะเป็นกรอบที่น่าจะเข้าซื้อได้นะครับ ก็เชื่อว่าช่วงนี้มันมันยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานราคาอยู่นะครับ นะก็อาจจะเห็นราคาเนี่ยมันอาจจะสวิงขึ้นสวิงลงสลับขึ้นลงไปลักษณะแบบเนี้ยนะ น่าจะกินระยะเวลา หลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะครับนะหรือพูดง่ายๆว่า ตลาดเนี่ยมันมันเคลื่อนไหวเพื่อเพื่อรอปัจจัยข่าวนะครับซึ่งซึ่งเราก็มองว่าในปัจจัยข่าวเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของ ปัจจัยในเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะหรือ รอ ปัจจัยข่าวเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับดังนั้นเนี่ย ความไม่แน่นอนของ ราคาทองคำเนี่ยมันมันก็อาจจะอยู่ในช่วงของ ที่เรียกว่าราคาค่อนข้างจะผันผวนนะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะฮะนักลงทุนอาจจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับซึ่งเราก็ ประมาณการไว้นะครับนะก็ ที่ผ่านมามันมันก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบที่ที่เราให้ไว้อยู่นะครับนะโดยกรอบแนวรับเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับส่วนกรอบแนวต้านนะฮะวันนี้ก็อยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับนะก็ คงคงต้องเก็งกำไรตามกรอบนี้ไปก่อนนะครับ มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะฮะภาพกราฟเนี่ยนะฮะเป็นราคาปิดของเมื่อคืนวานนี้นะครับ ราคา สามารถที่จะเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับสัญญาณของ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยมันสัญญาณยังมองบวกนะครับนะแต่ว่า หากราคาเปิด ในเช้าวันนี้นะฮะราคามันอาจจะมีการย่อลงมานะครับเพราะว่าราคาสปอตของเมืองนอกเนี่ยมันมันร่วงลงมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกรอบแนวรับของ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยมันจะอยู่แถวๆบริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะไปจนถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะครับ นะก็ คงคงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับสัญญาณของไอซ์ใน ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นนะฮะอยู่ระดับเหนือ ห้าสิบ นะฮะสัญญาณบวกนะครับ แล้วก็เส้น แมค ดี เนี่ยนะครับยืนอยู่เหนือเส้น zero line นะครับก็สัญญาณบวกเช่นกันนะฮะแต่ว่า spot เมืองนอกเนี่ยมัน มันปรับตัวลงมาแล้วนะครับก็คาดการณ์ว่า ทองคำ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะฮะก็น่าจะมีการ ย่อตัวตามลงมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวเราคงจะต้อง มาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกัน ต่อไปในในวันรุ่งขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ก็คงจะต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันใกล้ ที่จะ พูดคุยของการ การ ทำข้อตกลงในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเลือกตั้งนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็อาจจะเห็นราคาทองคำเนี่ยมันอาจจะมีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับนะก็คงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในวันพรุ่งนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็มองว่าราคายังไม่สามารถทะลุกรอบแนวรับแนวต้านไปได้หลังจากที่เมื่อวานนี้ขึ้น test นะคะ ขึ้นทดสอบบริเวณแนวต้านแล้วเนี่ย แล้วก็มีการปรับตัวลงมา วันนี้อาจารย์มองว่าราคาน่าจะมีการย่อตัวลงมานะคะ แนวรับนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับเนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อได้นะคะ โดยที่แนวรับ GCAP ให้ไว้บริเวณ หนึ่ง พันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าราคามีการย่อตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับตรงนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อเพื่อขึ้นไปทำกำไรนะคะ ให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญนะคะ คาดว่าราคาน่าจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบของการไซด์เวย์นะคะ นักลงทุนก็สามารถที่จะทำกำไรนะคะ ในกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ